โรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองศูนย์เก้า จัดโครงการค่าย ไอ ซี ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ความรู้และพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีแก่เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ที่หอประชุมโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองศูนย์เก้า ตำบลห้วยขวาง ขออภัยค่ะ ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นายนิคม ไวยบรรไวยบรรเทานะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองศูนย์เก้า ค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการค่าย ไอ ซี ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะครูนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เข้าร่วมโครงการค่ะ
โดยทางโรงเรียนค่ะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของ ไอ ซี ที นะคะที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน รวมถึงคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งก็คือน้องๆนักเรียนนี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะก็เป็นการเผยแพร่ความรู้และพัฒนาทักษะทางด้าน ไอ ซี ที ให้แก่เด็กนักเรียนนะคะ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้จัดโครงการค่าย ไอ ซี ที ขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีและการใช้เครื่องมือต่างๆ รวมถึงให้เด็กๆนะคะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์และสนุกกับการเรียนรู้และทดลองด้วยตนเองค่ะ
โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และชั้นที่ หก นะคะ ได้ร่วมสนับสนุนคณะวิทยากรที่มีความรู้ประสบการณ์ด้าน ไอ ซี ที จากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สถานีตำรวจภูธรกันทรวิชัย กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ